900ค่ะใครต้องการสนใจยกมือเลยนะคะ900ค่ะด้านหลังนี่ชูป้ายหรือยกมือประมูลคะตอนนี้เริ่มสับสนนะคะระหว่างป้ายเท่าไหร่ดีคะ 1,500ค่ะ 1,500ที่หนึ่ง 9,000ค่ะจาก900ตอน 9,000ค่ะ 9,001ค่ะ แจ็คเก็ตค่ะ 10,000 บาทค่ะ 10,000 บาท เชิญค่ะ 15,000 บาทค่ะ งานนี้ไม่มีใครยอมใครนะคะได้ชื่อว่าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตตัวแรกที่น้องต้อมซื้อตอนมาเมืองไทยนะคะโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง 15,001ค่ะ 15,200 15,200มีอีกไหมคะ 18,000ค่ะ 18,000ค่ะ มีไหมคะมีใครจะสู้ราคาไหมคะ มีไหมคะ 20,000ค่ะ ยอมไม่ได้ค่ะยอมไม่ได้ขอบิวนิดนึงค่ะทำบุญกันนิดนึง 21,000ค่ะ 21,000ค่ะ 22,000ชูป้ายไม่นับนะคะชูป้ายไม่นับงง 22,000 25,000ค่ะ 25,000ที่หนึ่งนะคะ 25,000เรียกครั้งที่สองค่ะ 25,000เรียกครั้งที่สามค่ะเดี๋ยวเชิญติดต่อด้าน ตั้มค่ะแล้ววันนี้นะคะนอกจากจะมีเสื้อแจ็คเก็ตมาร่วมประมูลนะคะยังมีโมเดลตุ๊กตาสุนัขใช่ไหมคะมีลายเซ็นด้วย
ใช่ครับ นะ ใช่ครับเนี่ยเซ็นข้างหน้าพอดีเลย
นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ประมูลนะคะแต่เราจะจำหน่ายอยู่ด้านหน้านะคะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะให้มากกว่านี้เนี่ยติดต่อด้านหน้าได้เลยนะคะเอาไปตั้งที่บ้านน่ารักมากๆนะคะเป็นที่ระลึกว่าเราได้มาร่วมในงานวันนี้นะคะขอบคุณต้นมากเดี๋ยวขอเชิญอีกครั้งหนึ่งเพื่อมามอบของนะคะ
ครับขอบคุณ ได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ผู้ที่ประมูลได้เดี๋ยวเชิญด้านข้างนะคะ